ครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารของโรงแรมบางกอก ทรีเฮ้าส์นะครับ มาทานมื้อกลางวันครับ แล้วก็ เมนูนี้เป็นสปาเกตตี้ปลาสลิดนะครับ หน้าตาน่าทานทีเดียวครับ โรงแรมบางกอก ทรีเฮ้าส์นี่ก็อยู่ข้างๆวัดบางน้ำผึ้งนะครับผมเราข้ามเรือข้ามฟากที่ท่าเรือบางนาครับ ก็จะมาถึงแล้วก็ นี่ครับจะมาพักหรือว่าจะมาทานอาหารก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าพักลองดูรีวิวของไกด์ล้านนานะครับผมถ่ายคลิปรีวิวห้องพักเอาไว้แล้วนะครับ ลองหาดูแล้วก็ เดี๋ยวเราลองชิมอาหาร เป็นสปาเกตตี้เราก็ต้องชิมเส้นก่อนนะครับ ลวกเส้นได้ที่หรือเปล่า ลวกเส้นใช้ได้ครับ ไม่เละเกินไปเส้นยังมีความหนืดมีความเด้งอยู่นะครับ แล้วก็ซอสที่ผัดนี่ผม คิดว่าน่าจะเป็นซอสแกงเขียวหวานใช่ครับเป็นซอสเขียวหวานนะครับผม ก็คือสปาเกตตี้ซอสผัด เขียวหวานปลาสลิดครับ นี่ครับ ที่โรงแรมบางกอก ทรีเฮ้าส์ครับผมแล้วก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านอาหารแล้วก็เป็นล็อบบี้ของโรงแรมด้วยนะครับ เพดานตกแต่งด้วยไม้ไผ่นะครับบางโน้นก็ใส่ โคมไฟเข้าไปแล้วก็ด้านบนก็จะเป็น เราสามารถขึ้นไปนั่ง ชมวิวได้นะครับลมเย็นๆตอนเย็นน่าจะดีแล้วก็มีโต๊ะตรงนู้นด้วยนะครับก็ติดโรงแรมก็จะติดริมแม่น้ำครับ ทางนู้นเป็นแม่น้ำครับโรงแรมนี้มาไม่ยากนะครับผมนั่งเรือหรือว่าขับรถมา ที่ ท่าเรือบางนาครับตรงแยกสรรพวุธถ้ามาจากในเมืองนะครับมาถึงแยกสรรพวุธก็เลี้ยวเข้ามาที่ท่าเรือบางนานี้นะครับผม แล้วก็ต่อเรือมาครับ ข้ามฟากมาวัดบางน้ำผึ้งครับ ถึงวัดบางน้ำผึ้งก็เดินมาอีกประมาณ300 เมตรครับไม่เกินก็จะถึงโรงแรมตรงนี้ครับ บางกอก ทรีเฮ้าส์ครับ